สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะพามาชมนะครับจอบหลวงพ่อเงินปีสองห้าหนึ่งหกรุ่นสองนะครับนะศีรษะหลวงพ่อเงินด้านขวามือครับจะมีขีดติ่งคมๆครับ นะครับจะมีขีดติ่งคมๆครับตรงหัวขวาพ่อเงินครับจะมีลักษณะนะครับเป็นเม็ดไข่ปลาอยู่ตรงข้างตรงนี้ครับโผล่มาเม็ดเดียวเลย เห็นไหมครับ แล้วพื้นเหรียญนะครับจะมีความเรียบตึง และมีเส้นรัศมีครับเป็นเส้นรัศมีครับวิ่ง นะครับวิ่งออกมาคมๆครับ นะครับเห็นไหมครับ คมๆครับนะครับ นะครับเส้นวิ่งคมๆหูของพระด้านขวามือครับจะมีลักษณะเนื้อเกินออกมาครับจะเป็นลักษณะเนื้อเกินออกด้านขวามือ พลิกด้านหลังมาครับ ปลายหางเลขสองครับจะมีลักษณะเป็นรอยนูนครับนะครับเห็นไหมครับรอยนูนมีเนื้อเกินนะครับถ้าเป็นหลังเลขสองปลายนูนถ้าเป็นเลขสองไทยตรงนี้ครับร่องยันตรงนี้มีเนื้อเกินครับ ติ่งเกินออกมาครับ หูด้านขวามือครับจะเว้าเข้ามาเยอะเยอะกว่าด้านซ้ายครับเห็นไหมครับ หูซ้ายจะโค้งมน รอยคลื่นนะครับรอยคลื่นรอยเกินหรือเป็นรอยเม็ดผดตามด้านหลังนะครับนะเห็นไหมครับเป็นรอยคลื่นตามขอบครับตัวตัดจะเป็นลักษณะตัดครึ่งหนึ่งฉีกขาดตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดครับตัดมาครึ่งหนึ่งฉีกขาดตัดมาฉีกครับ นะครับนะสวยๆเหรียญหนึ่งก็หลักพันหลายๆพันนะครับนะ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ